เอาเรื่องนี้เนาะคะล่าสุดไปออกรายการคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
จะถาม
ใช่ค่ะ
คนก็จับตาอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ทราบค่ะว่าคนต้องจับตาอยู่แล้วค่ะ ต้องขอบคุณหมายว่ามันเป็นสิ่งที่ดีก็ต้องขอบคุณด้วยค่ะที่คนยังติดตามใหม่อยู่ค่ะ
อืม อ่า
ถึงแม้ว่าตอนนี้ละครยังไม่มีออนอะไรเงี้ยก็ยังติดตามกันก็ขอบคุณค่ะ
อืม ค่ะ วันนั้นเป็นยังไงบ้างคะวันนั้น
อ่าเวลาเจอหน้ากันเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะคือเอ่อเทปที่ไปเนี่ยค่ะก็จะเป็นเทปที่ลูกค้าซื้อนะคะ แล้วก็พอไปเนี่ยก็ปกติทุกอย่างค่ะอืม
อืม อ่า
เจอกันเป็นไง
มีการได้ทักทายพูดคุยอะไรไหม
พูดคุยปกติปกติเหมือนตั้งแต่แรกยังไง ตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นค่ะ
อืมคุยกันเรื่องข่าวบ้างไหมครับ
เราเกรงเกรงไหมครับเพราะว่าแบบคนจับตาเยอะอะไรเงี้ยว่ายิ่งยิ่งออกทีวีคนก็จะจับตาเยอะเราเกรงไหมเวลาอยู่กัน
จ๋า ก็อยากให้ทุกคนดูกันเยอะๆค่ะ อยากให้เรตติ้งเอ่อ <laughs> รายการดีดีดีขึ้นไปค่ะ
อืม จริงได้คุยกันเรื่องของข่าวที่ออกมาไหม
เออได้คุยกับ
<laughs> คุยค่ะ
อ่ากระแส
อืมเป็นไง
เขาว่าไงบ้าง
ข่าวเขาว่า
บ้าง
เอ่ออยากไปดูในรายการไหม
อา
เอานิดนึงนิดนึงนิดนึง
อืม ไม่ต้อง tie-in ไม่ต้อง tie-in เอาตรงนี้
ค่ะก็ก็คือในรายการอย่างเงี้ยค่ะ
นิดนึง
ก็จะมีพูดถึงเรื่องงานที่ใหม่จะต้องทำด้วยค่ะ ก็คือแคมเปญที่ใหม่จะต้องทำแล้วก็อ่าเขาก็จะมีช่วงที่ที่ให้เราพูดถึงกระแสที่เกิดขึ้นด้วยค่ะใช่แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากค่ะ
อ่า
อืม
อืม
เรียกว่าเคลียร์เลยไหมฮะหรือว่ายังไง
อืม มันเป็นการเคลียร์ใจกับชมอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
คือถ้าไปถ้าไปดูแล้วคนอาจจะแบบรู้สึกว่าแค่นี้หรออะไรอย่างเงี้ยเพราะมันไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
มองตรง มองตรงมอง อืม
อ่ะแล้วอย่างนอกรายการล่ะโอเคปกติใช่ไหม
เราอาหลังว่า
ใช่คุยปกติค่ะ คุยคุยคุยแบบที่ไม่ได้อัดเอาไว้อะค่ะ
อืม
<laughs> คุยปกติค่ะ ก็เป็นเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ
อืม
ความรู้สึกยังเหมือนเดิมไหมใหม่ไม่
เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม
จริงๆได้เคลียร์ใจเคลียร์ใจกับเขาไหมนอกรอบว่าถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
อืม ที่ข่าวอะไรเงี้ย
โอ้โหคือตั้งแต่เป็นคือตั้งแต่เป็นข่าวมามันไม่จำเป็นต้องไปเคลียร์อะไรแบบโหจริงจังขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรอะค่ะ มันเหมือน
อืม
แค่คนทำให้มันเกิดขึ้นเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมแต่ได้คุยกันไหมเรื่องนี้
ค่ะ ในรายการมีช่วงให้ให้ต้องพูดถึงนิดหน่อยค่ะ
แม้แต่ แต่นอกรอบแบบไม่ได้คุย
เหมือนนอกรอบนอกรอบได้ไหม
เออนอกรอบเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคิดก่อนนอกรอบก็ถาอ่าพูดคุยเรื่องทั่วๆไปค่ะเรื่องทั่วๆไป
อืม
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 ใช่
มาแล้วนะ
นะอ่ะ
ยังเลยค่ะ ยังยังเลยค่ะ ยังเลยค่ะ ยังเลยค่ะ แต่ว่าเอ่อวันนี้ใหม่ก็เดินทาง
หลังจากหลังจากที่ออกรายการแล้วแบบพี่ม้าเลยไปพูด
อ่าพี่ม้ามาพูดเหมือนกับประมาณว่าคอมเมนต์ว่าเราเล่นละครกันเก่ง
เออ ละครเก่ง
อ๋อเหรอคะ
ไม่มองตรง
อาไม่มองตรง
เออ
ได้
อ่ะไงบ้างล่าสุดที่ม้ามาคอมเมนต์ว่าเล่นละครกันเก่ง
เออ น้อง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  เล่นละครเก่ง
อ๋อค่ะ คือมันก็คือพี่ม้าเป็นพิธีกรอะนะคะ พี่ม้าก็มีสิทธิ์พูดนะคะเพื่อจะใหม่ก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นเพื่อรายการที่ทำให้กระแสดีเพื่อเรียกคนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมรู้สึกไงบ้างคะคำนี้
ส่วนตัวไงเป็นไงบ้าง
คือใหม่เข้าใจเข้าใจนะคะ ใหม่เข้าใจ แล้วก็
อืม
เออเขาเรียกยังไงอ่ะก็คือเจอกันในรายการปกติทุกอย่างค่ะ
อืมเราส่วนตัวเราไม่รู้สึก
อืม
ตัวเรานอยไหมอะไรอย่างเงี้ยคนมองไปอีกแง่ลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสียใจใช่ไหมเหมือนที่เราโดนโจมตีตลอดเวลา
เออ
ไม่ถึงสามชั่วโมง
สำหรับสำหรับใหม่ใช่ไหมคะใหม่ก็ อาจจะมีน้อยใจบ้างค่ะน้อยใจบ้างเพราะว่าเอิ่มตัวเราเองก็ทำงานอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าคนติดตามเราก็จะรู้ว่าเราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีบ้างแต่ก็เออมันก็สอนใหม่ก็เก็บมันมาคิดว่าเอ๊ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีซึ่งมันก็ทำให้ใหม่โตขึ้นในวงการบันเทิงมันก็ต้องเจออะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 เดี๋ยวนะอืมสะกิด
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะเป็นก็ส่วนรวมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่อะไม่เจาะจงอะไรทั้งสิ้นค่ะ
ไลฟ์ไป
คือปกติทุกอย่างกับทุกคนเลยไม่มีอะไรจริงๆใหม่อะไม่มีอะไรเลยค่ะ
สี่ห้าไปมาไม่แบบเยอะเออ
ไม่กูเหรอ
เอาครบแล้วนะย้อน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 ถามอ่ะ
ไม่นะคะไม่
อ่ะ
เริ่มเริ่ม
นะคะ
ห้ากับสามเริ่มค่ะ
ไม่จะถามว่ารู้สึกยังไงเพราะว่าเหมือนตลอดเวลาที่ผ่านมาทางพี่ม้าเหมือนจะพูดอะไรก็ตามดูเหมือนจะมาโจมตีเราตลอดดูเหมือนเขาจะถือหางอีกฝั่งนึงอะเนาะ
เออ
<laughs> เอ่อคืออย่างที่ใหม่บอกเลยค่ะใหม่ ใหม่เข้าใจว่าเป็นรายการค่ะก็จะต้องทำให้รายการมีสีสันและมีคนเข้าไปดูเยอะๆซึ่งมันก็เป็นผลดีกับทาง
อืม
โอ้ยหลายๆอย่างนะคะทางรายการทางช่องทางอะไรเองอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
ใหม่ก็เข้าใจค่ะเพราะว่าใหม่ก็อยู่ตรงจุดนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แต่แค่ว่าเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่แล้วก็คนที่รักเราแฟนคลับเราเขารู้ว่าเราเป็นยังไงก็พอแล้วค่ะ
อืม อืมวันที่ไปอัดรายการได้คุยกับพี่มาไหมคะ
อืม
ได้คุยค่ะได้คุยได้คุยค่ะได้คุย
ก็ ก็มีบรรยากาศปกติใช่ไหมคะ
ปกติทุกอย่างค่ะปกติแบบ
อืม
แต่ก็อยากให้ดูกัน
อ่ะถามถึงเรื่องคานบ้างค่ะล่าสุดเห็นบอกว่าเราจะได้เตรียมไปเดินพรมด้วยแล้วในบนบนพรมในวัน
ถามเรื่องคานหน่อยมีข่าวว่าเราเหมือนจะได้เดินแล้ว
อ๋อที่จริงแล้วใหม่ไป
เทศกาลหนัง
global event น่ะนะคะแล้วก็
อืม
เอ่อทางลูกค้าจะเป็นคนที่เสนอชื่อเราไปค่ะแล้วก็ตอนนี้มันก็แค่ มันยังไม่สรุปอ่ะ มัน
ใช่
เจ็ดสิบแปดสิบแต่ว่าถ้าได้เดินก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่ถ้าว่าไม่ได้เดินก็
อืม
ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆจริงๆแอบลุ้นไหมครับว่าจะมีได้ไปแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เออไม่ไม่รู้แล้วค่ะไม่รู้แล้วเพราะว่าเราไปทำหน้าที่ของเราเป็น ambassador ของของ ของแบรนด์แล้วอะค่ะแล้วก็ไป คือแค่ใหม่ไป global event ใหม่ก็รู้สึกดีใจแล้วอะค่ะดีใจที่ได้ไปตรงนั้นแล้วอะ
ไม่จะเดินทางวันไหน
อ่ะถ้าเกิดไปเดินจริงๆอ่ะแล้ว
คืนนี้
ได้เดิน
มีสิทธิ์มากกว่า
เอ่อ งานที่ใหม่ไปมัน คนละส่วนกันนะ
อืม
คนละคนละงานใหม่ไป film festival
อืม
ไปไปเป็น global event ค่ะซึ่งเป็น
อีกส่วนหนึ่ง
event อีเวนต์ระดับโลกที่เชิญดาราฮอลลีวูดแล้วก็เชิญปีนี้ก็เชิญตัวแทนประเทศไทยไปถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ
เราเราเดินทางคืนนี้เหมือนกันแล้วไหม
ค่ะ
เดินทางคืนนี้เหมือนกัน
เดินทางคืนนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดินทางคืนนี้
ไปกี่วันนะฮะ
เอ่อไป ประมาณเจ็ดวันเจ็ดวันได้ค่ะ
วัน ยาวเลย
ใหม่โทษนะ
ไปเที่ยวต่อ
อ่ะต่อใหม่มาใหม่มาค่ะ
ใหม่
<laughs> ครับผม
โทษนะถ้าเกิดบางคนเขามองว่าจริงๆใหม่ก็เหมือนไปแค่แบบไปแจกไอติมอะไรอย่างเงี้ยใช้คำพูดกับเราแบบรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยเออเสียใจไหม
อ๋อ
เออกับคำที่บอกว่าไปเราไปแจกไอติม
ไอติมอืม
ค่ะก็ที่จริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะก็อยากให้คนติดตามกันค่ะแล้วก็ดูรูปแบบของงานว่ามันจะเป็นยังไงค่ะใช่อยาก
อ่า
รู้สึก
ให้ดูกัน
รู้สึกแย่ไหมกับคำนี้
เออ
ไม่รู้สึกแย่นะคะ ก็ดีนะคะ ก็ดีนะคะเดี๋ยวหนูแจกให้ก็ได้นะคะ
เออ
เออเออ
อืม
<laughs> ไม่ไม่ไม่รู้สึกแย่ค่ะแต่แค่ว่าอาจจะเกิดการการเข้าใจผิด
เออ
อืม
ก็ให้ไปเหมือน
ให้รอดูแล้วกัน
ให้
ให้ไปรอดู
ให้ไปรอดู
ให้รอชมรอติดตามใหม่แล้วกันค่ะว่างานที่ใหม่ไปเนี่ยจะไปในรูปแบบไหนนะ
เอง
เออ
คะ ใช่
ค่ะอีกอ่ะใหม่ขออีกเรื่องนึงค่ะล่าสุดละครที่เราเล่นน่ะเรื่องเจ้าเวหาของทรูอะค่ะ คือในเวอร์ชั่นแรกที่เป็นอ้ำกับนุ่นน่ะเรตติ้งไม่ดีได้ข่าวว่า
น้องฝากน้องฝากถึงเอ่อเรื่อง
เดี๋ยวก่อนสิ
เรื่องอ๋ออ๋อโอเค
เดี๋ยวสิแล้วเขาบอกว่าทำให้เรื่องเธอกับแพนเค้กอะโดนตัดงบเออตัวเราซีเรียสไหม
เดี๋ยว เอออ่ะมีข่าวว่า
ไม่ทราบไม่ทราบเรื่อง
ละครโดนตัดงบ
เออ
นี้เลยค่ะ
เออ
ไม่ทราบเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เตรียมตัวค่ะ รอที่จะเปิดกล้องของตัวเองเพราะอยากอยาก จ๋า
อืมแล้วเรื่องเรื่องนู้นล่ะเออเป็นไงเรื่องนู้น
เออนั่นแหละนั่นแหละ เออเรา
อยากอยากอยากถ่ายมากเลยค่ะ ตอนนี้แบบว่ารอบทอยู่
อืมไม่มีใครที่บอก
อืม มี
กล่าวอะไรมาใช่ไหมว่าจะโดนตัดงบหรือว่าอะไรลดตอนลดบทอะไร
หมอกข่าวไหมตอนตัดงบ production อะไรอย่างเงี้ย
ยังเลยค่ะ มันยังไม่มีใครบอกนะคะ แล้วสำหรับใหม่เองใหม่คิดว่ามันคงไม่ใช่ส่วนของนักแสดงที่ที่เอ่อจะต้องรับรู้เรื่องนี้ค่ะ
เออ
แล้วก็
อืม
ถึงยังไงเราก็เป็นนักแสดงเราก็ต้องทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ตื่นเต้นอยากเปิดกล้องมากๆค่ะอยาก
อืม
อืม
ถ่ายแล้ว
จริงๆกลัวไหมพอกระแสว่าโดนตัดงบบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
ไม่กลัวเลยค่ะ ไม่กลัวเพราะว่าใหม่ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะคะ
อืม
แต่ว่า แต่ว่าทุกคนก็คงทำงานเต็มที่แล้วก็น่ารักเหมือนเดิมค่ะ เพื่อจะแบบทำละครดีๆ ที่แบบทำให้คนรักชาติอะไรเงี้ยให้ออกมาดูออกมาดูกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วแล้วอย่างเรื่องเรตติ้งอ่ะในเมื่อเปิดมาตอนแรกไม่ work กว่าจะมาถึงเรากลัวไหมว่าก็ไม่เออ
แอบกดดันไหมเออ
เราหน้าที่ของนักแสดงคือต้องทำให้ทำให้เต็มทำให้เต็มที่ค่ะก็
เออ เออ
เอ่อเรตติ้งเป็นยังไงเอ่อใหม่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะคะ แต่ว่า
อืม
เราก็อยากเนี่ย part ของเราคือทำเต็มที่ให้คนดูมีความสุขแล้วก็อินไปกับมันก็แค่นั้นนะคะเหมือน
เออ อืม
เหมือนทั้งหนังทั้งละครที่ใหม่เล่นนั่นแหละค่ะก็จะมีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างผลัดกันไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม